สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ลักษณะตัวตนของชาวลัคนาราศีกุม กุมดวงดีมากเลยนะคะ ติดอยู่ที่ว่า เออคือไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ต่อต้านตลอดเวลาเลยค่ะ ชาวกุมต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น มันสำคัญที่ใจของตนนะเอ่อของของกุมอะค่ะทำใจให้มันเข้มแข็ง ถึงจะยังไงกุมก็ยังมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ตลอดนะคะ คนรอบข้างดีมาก ขอแค่กุมมีความมั่นใจ การงาน ใครที่คิดวางแผนนะคะต้องทำ ทำแล้วสำเร็จแน่ ชาวกุมอย่าเสียโอกาสนะคะ โอกาสมารีบคว้า การเงิน ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสมากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินดี แผนขั้นตอน แต่กุมไม่มั่นใจเสียอยู่ที่ความไม่มั่นใจ เครียดถึงขนาดนอนไม่หลับงานเข้ามาเยอะ ตัดพ้อนะคะ เถียงตัวเองอยู่ในใจ งานสร้างรายได้ทางการเงินเยอะมาก กุมปิดกั้นทางรวย อยู่ที่ตัวของกุมนะคะ ไม่มั่นใจคิดใหม่ทำใหม่ค่ะ ความรักคนโสดเนื้อหอมเลยเนื่องมาจากดาวเกตเล็งมานะคะ คนเข้ามาตลอดแต่กุมคิดเป็นพันธมิตรด้วยกันทุกคนไม่คิดนอกเหนือไปจากนี้นะคะ คือยัง ใจของตัวเองมันไม่เปิดรับอะค่ะ คนมีคู่มีความสุขคนที่คบอยู่คือคนที่ใช่แน่นอน กุมเหวี่ยงวีนเขายังทนได้อยู่ข้างกุมตลอด จังหวะชีวิตผ่านมากุมใจร้อนเขาก็ไม่ไปไหน ยังเข้าใจกุมอยู่ให้กำลังใจกุมตลอดนะคะ เลยไม่คิดที่จะเปลือง หรือว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่แน่นอนนะคะ เพราะคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ ที่คบอยู่ หมอ ขอ ชาวให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ แก้เคล็ดเสริมดวงชะตาหน่อยนะคะ ปล่อยปลาตามกำลังวันเช่นเคยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมต้องปล่อยปลาตามกำลังวันนะคะ เพื่อแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หมอขอฝากคลิป สิบสอง ราศี ในช่วงในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ ชมได้สามช่องทางค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรี ทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สนใจดูดวงชะตาส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้ หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน บุญกุศลอันใดหนุนนำดวงชะตาให้ครอบครัวและบริวารวงศาคณาญาติของชาวกุมประสบความสำเร็จเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสวัสดีค่ะ